อนุโมทนาบุญเปิดภาพความน่ารักน้องจูโน่ อดีตพระเอกสังข์ทองน้อย ปลงผมเข้าโบสถ์บรรพชาเป็นสามเณร จำได้ไหม ปู่ย่ายังจำได้ไหม สำหรับความน่ารักน่าเอ็นดูของนักแสดงวัยเด็ก อย่างน้องจีโน่ ชญานินเต่าวิเศษ หลานชายของนักร้องชื่อดังไชยามิตรชัย ซึ่งเจ้าตัวเคยฝากผลงานการแสดงไว้ตั้งแต่สามขวบครึ่ง โด่งดังมากๆกับบทพระสังข์ทองตอนวัยเด็กในละครพื้นบ้านเรื่องสังข์ทอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ด้วยหน้าตาที่น่ารักและแสดงได้ดี ทำเอาหนุ่มน้อยคนนี้อยู่ในใจของหลายๆคนเผลอแป๊บเดียวผ่านไปสิบปี น้องจีโน่เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว แถมความหล่อออร่าก็ยังไม่เบาเลยทีเดียว นอกจากนี้หนุ่มน้อยจีโน่ยังมีงานละครออกมาให้ติดตามอยู่เรื่อยๆ ทางช่องเจ็ดสี อาทิอกธรณี มือปราบเจ้าหัวใจ แต่ล่าสุดจีโน่ ชญานิน ได้เข้าพิธีบรรพชาสามเณร ณ วัดเทพศิรินทาวาส ราชวรวิหาร โดยเป็นการบรรพชาสามเณรหมู่ภาคฤดูร้อน อย่างไรก็ตามทางทีมงานของเราก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเณรจีโน่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก สยามนิว ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ